วันนี้เอากล้องตัวหนึ่งมารีวิวครับ เป็นกล้องที่ทำให้เกิดลัทธิการเอากล้อง compact มาถ่ายในงานแฟชั่นครับ นั่นก็คือเจ้า Yashica T สี่ ครับ และเจ้า Yashica T สี่ เนี่ยมันโด่งดังขึ้นมาด้วยศิลปินช่างภาพท่านใด นั่นก็คือ Terry Richardson ครับ เห็นผมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยผมกำลังคอสเพลย์เป็นเขาอยู่นะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้ากล้อง Yashica T สี่ แล้วก็เล่าถึงเรื่องของ Terry Richardson ให้ฟังว่าในยุครุ่งโรจน์ของเขาเป็นยังไง และในจุดตกต่ำที่สุดของเขาเป็นยังไงครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักคุณเทอรี่เนี่ยเรามารู้จักกับกล้อง Yashica T สี่ ก่อนครับ ว่ากล้องตัวนี้มันดียังไงบ้างหนึ่งเลยมันก็เป็นกล้อง compact ธรรมดาธรรมดาตัวเนี่ยก็ทำมาจากพลาสติกธรรมดามากๆเลยครับ เวลาใส่ฟิล์มก็แค่ใส่ลงไปนะ ลากฟิล์มไม่ถึงจุดแดงปุ๊บปิดปั๊บกรอกรอเข้ามาแล้วฟึบนี่เห็นไหมอ่าพอขึ้นเลขหนึ่งแล้วก็ถ่ายได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดอะไรเลยเกี่ยวกับกล้องครับ เราแค่ compose ภาพของเราให้สวยก็พอครับอ่ะมาถ่ายรูปกัน โอเค one two three a bit more candid like okay okay อันนะ three two one out one more okay one two yeah that's good okay one two three และปรัชญาแรกของคุณ Terry Richardson นะครับ ก็คือเขาจะไม่ใช้พวกกล้องใหญ่ๆ พวกนี้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง medium format กล้อง Leica กล้องอะไรต่างๆ เพราะว่าในยุค เก้าสิบ เนี่ยมีแต่ตากล้องใช้อย่างนี้ แล้วมันทำให้นางแบบเนี่ยรู้สึกเกร็งครับ เขาก็เลยใช้แค่กล้อง compact แค่ตัวเดียวครับ ในวันนี้ที่พวกเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับที่มาถ่ายกันในวันนี้เนี่ยใช้กล้องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยผมจะเดินตามรอยเทอร์รี่ครับ ผมจะใช้แค่ Yashica T สี่ ในการถ่ายแบบอย่างเดียวครับ Uh, Jill, can I selfie with you?
Yeah.
Okay, take a selfie. Hang on. Okay, again, three, two, one.
Terry Richardson เป็นใครและดังด้วยอะไร ทำไมเขาถึงเป็นช่างภาพดังที่เป็นเจ้าของลัทธิ Yashica T สี่ นั่นก็เพราะว่าเขาดังขึ้นมาด้วยการถ่ายภาพด้วยกล้องแบบนี้แหละครับ กล้อง compact พลาสติกอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายออกมาแล้วเหมือนแม่ถ่ายให้ลูกหรือว่าเพื่อนถ่ายให้กัน แต่ว่ามันเป็นรูปที่ผ่านการ compose มาอย่างดี แล้วก็เป็นรูปของเซเลบริตี้ดังๆครับ มันก็เลยทำให้เขาดังขึ้นมาได้ แนวเนี้ยการถ่ายรูปเนี้ยจะเรียกว่าแนว candid หรือว่าแนว amateur ครับ เวลาถ่ายเนี่ยเขาจะพกเจ้ากล้อง Yashica T สี่ ตัวนี้เนี่ยแหละติดตัวเอาไว้ตลอดเวลาเลย สองถึงสาม ตัว เพราะว่า Yashica T สี่ เนี่ยมีข้อเสียแค่อย่างเดียวครับ เพราะว่ามันชาร์จแฟลชค่อนข้างช้าครับ Terry Richardson เกิดในปี หนึ่งเก้าหกห้า และช่วงปี แปดสิบ เขาเป็นผู้กำกับ เอ็ม วี หรือว่ามิวสิกวิดีโอของวงดนตรีต่างๆในฮอลลีวูดครับ ปี เก้าสิบ จนถึงปี สองพัน นั้นเขาโด่งดังขึ้นมาด้วยการถ่ายภาพสไตล์ที่ผมเล่าไปเนี่ยแหละครับ โดยใช้แค่กล้อง compact แล้วก็ยิงแฟลชสนุกสนุกเนี่ยให้แบบรู้สึก engagement ด้วยครับ และยุคที่ผมว่ามา เก้าสิบ ถึงปี สองพัน เนี่ยนับว่าเป็นปีทองของเขาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาได้ถ่ายรูปเซเลบริตี้ดังๆในอเมริกาเนี่ยเป็นพันๆคนเลยครับ ถ้านับรวมพวกนางแบบจากเอเจนซี่ด้วยนะครับ ที่ดังที่สุดเลยก็จะมี Lady Gaga ครับ ที่เป็น photobook Lady Gaga X Terry Richardson แล้วก็มี Rihanna มีโอบามา มี Miley Cyrus และ Terry ก็ยังถ่ายรูปให้ปกนิตยสารดังๆ เช่น Vogue จี คิว Rolling Stone แล้วก็ถ่ายรูปให้แบรนด์ดังๆ อีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น วาย เอส แอล Supreme Marc Jacobs และทีนี้ต่อมาเรามาดูสเปคของเจ้าตัว Yashica T สี่ ขอบอกเลยว่ามันเทียบได้กับเจ้า Contax T ทู เลยนะ อย่างเดียวที่มันต่างกันเนี่ย เจ้าเลนส์ของมันตัวนี้จะเป็น Carl Zeiss เหมือนกันแหละ แต่ว่าตัวนี้เป็น Tessar แต่ถ้าเกิดเป็น Contax T ทู เนี่ยเขาจะให้เลนส์ที่เป็น Sonnar เอฟ สองจุดแปด ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอฟ สามจุดห้า อีกข้อหนึ่งที่มันดีกว่า Contax T ทู นี่ก็คือมันสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดเนี่ยประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรครับ ก็คือผมเอากล้องมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ถ่ายถ้ามันบอกว่าเป็นไฟเขียวกับไฟแดงติดกันอะดูนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ยังไงก็โฟกัสเข้าแน่นอนครับ และมันคมแบบที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่า razor sharp ครับคำว่า razor ตัวนี้มันแปลว่าใบมีดโกนคมเหมือนใบมีดโกนเลย แถมยังไว้ใจได้ในทุกๆ รูปที่มันถ่ายด้วยครับ ส่วนฟังก์ชันต่างๆของกล้องตัวนี้เนี่ยผมขอบอกเลยว่ามีไม่ได้เยอะไปมากกว่า Contax T ทู ครับ เรียกได้ว่าพอๆกันแล้วกัน แถมบริษัทที่ผลิตเนี่ยก็คือบริษัท Kyocera จากญี่ปุ่นเหมือนกันกับเจ้าตัว Contax T ทู ด้วยครับ อย่างเนี้ยโหมดก็จะมี Flash Auto Flash แก้ตาแดง Flash ออกตลอด แบบ Night Mode ก็คือให้เป็นชัตเตอร์ต่ำกว่า หนึ่งส่วนสามสิบ วินาที แล้วก็ Infinity แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแค่นี้เองครับ แล้วก็ปุ่มตั้งเวลาครับ ส่วนเรื่อง Ergonomics การเปิดปิดของมันนั้นง่ายมาก ๆ เพราะเราสามารถใช้มือเดียวในการเปิดปิดกล้อง แล้วก็ถ่ายได้เลยครับ เรียกว่าเป็นกล้อง point and shoot จริง ๆ ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของ variation ของกล้องตัวนี้เนี่ย มันก็จะมี Yashica T หนึ่ง T สอง T สาม T สี่ แล้วก็ T ห้า ตัวที่เด็ดๆจริงๆเลยเนี่ยก็คือ T สี่ T สี่ ดี หรือว่า T ห้า ครับ ตัวที่มันมี scope อยู่ด้านบน สามารถถ่ายรูป street แบบนี้ก็ได้ครับ แบบมองจากด้านบนแบบนี้ก็ได้ครับ ซึ่งผมเนี่ยคิดว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้องที่การประกอบของมันเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ กล้องป๊อกแป๊กธรรมดา มันดูไม่น่ากลัว แล้วก็เข้าถึงแบบได้มากขึ้นไม่น่ากลัวครับ อย่าง Contax เนี่ยเราอาจจะต้องใช้มันอย่างทนุถนอมนิดนึง แต่ตัวเนี้ยใช้ใช้ไปเถอะครับ พลาสติกมันเป็นรอยมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะเนาะ แต่ที่ทุกๆคนรู้ครับว่าเหรียญน่ะย่อมมี สอง ด้านเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องตัวนี้หรือว่าคุณ Terry Richardson ครับ อย่างเช่นกล้องตัวนี้เนี่ยนอกจากข้อดีที่เยอะแยะมากมายเหนือกว่า Contax T ทู แล้วนอกจากที่เลนส์เป็น สามจุดห้า แต่ว่า Contax T ทู เป็น สองจุดแปด อะนะ ก็กล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ซึ่งด้วยความที่มันผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย สามสิบ ปีมาแล้วนะเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้กล้องตัวนี้ชาร์จแฟลชช้ามากครับ ถ่ายรูปหนึ่งแล้วพอยิงออกไปปุ๊บ กว่าจะรอให้ถ่ายอีกรูปหนึ่งได้เนี่ยมันค่อนข้างนานทีเดียวครับ ทำให้เราเนี่ยเสียเวลา compose ภาพเยอะเกินไปหน่อยครับ นั่นทำให้คุณ Terry Richardson เนี่ยเขาต้องพกกล้องตัวนี้อย่างน้อย สองถึงสาม ตัวครับ ไว้ถ่ายสลับกันจะได้ได้ moment ที่ดีที่สุดครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ คุณ Terry Richardson เนี่ยก็มีเหรียญอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับ นอกจากการที่จะเป็นช่างภาพถ่ายรูปเซเลบริตี้ชื่อดังของฮอลลีวูดมากมายแล้วเนี่ยเขาก็ได้หมดสิ้นจบอนาคตครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เพราะว่าในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยเขาโดนนางแบบที่เคยถ่ายด้วยนะออกมาเปิดโปงครับว่าเขาได้ทำการ sexual harassment นางแบบได้มากมายหลายสิบคนทีเดียวครับ และที่มากกว่านั้นก็คือเขาได้ sexual harassment กับนางแบบที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีด้วยครับนะว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากที่ช่างภาพอัจฉริยะที่มีสายตาที่ดีมากๆเนี่ยได้ทำการกระทำแบบนี้ครับ แต่ว่าเหตุผลที่ตลอด สิบ ปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จนถึงปี สองพันหนึ่ง เนี่ยไม่มีใครออกมาฟ้องร้องเทอร์รี่เลย นั่นก็เพราะว่าเทอร์รี่มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับทำให้สังกัดนางแบบทุกๆสังกัดครับบอกกับนางแบบของตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราได้ถ่ายกับเทอร์รี่เนี่ยนางแบบจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็ถ้าเกิดเขาทำอะไรนิดๆหน่อยๆกับเราอ่ะก็ให้ยอมยอมเขาไปครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิดครับมันไม่มีใครที่จะมาสามารถมาทำ sexual harassment กับคนคนหนึ่งหรือว่าจะเป็นนางแบบที่เราจ้างมาแล้วครับเพราะว่าเราจ้างเขามาเพื่อถ่ายรูปไม่ใช่เพื่อทำอย่างอื่นครับนั่นก็เป็นข้อเสีย สุดๆไปเลยของ Terry ครับ และทำให้หลังจากปี สองพันสิบ เนี่ย Terry Richardson ได้ฉายาว่าเป็น Creepy Photographer และนั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกมาพอปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ไม่มีแบรนด์ไหนหรือว่านิตยสารไหนจ้างคุณ Terry Richardson อีกเลย แต่เราก็ต้องยอมรับครับว่ารูปแล้วก็ผลงานของคุณ Terry Richardson จาก Yashica T สี่ เนี่ยมันทำให้กล้องตัวนี้เนี่ยเป็น hype แล้วก็เป็นลัทธิการใช้กล้อง compact ในการถ่ายรูปแฟชั่นครับ และมันทำให้กล้องตัวนี้จากที่เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วมันราคาแค่ตัวละ สองพัน ถึง หกพัน บาท ตอนนี้มันพุ่งทะยานมาอยู่ที่หมื่นกลางๆแล้วครับ นี่คือทั้งหมดของเรื่องของ Yashica T สี่ และ Terry Richardson ช่างภาพผู้สร้างลัทธิกล้อง compact ในการถ่ายภาพแฟชั่นครับ และวันนี้ก็ขอขอบคุณนางแบบของเรานะครับ น้อง Jill ครับ
Hi, I'm Jill. I'm an international model and I co-own Matriarch Model Management. Uh, please like and subscribe, and if you wouldn't mind giving us a follow on Instagram at Matriarch Model Management, it would be greatly appreciated. Thank you. Bye-bye.
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ